เป็นได้แค่ลูกเลี้ยงไม่ใช่ลูกรักกับวิกเตอร์โอซิมี่โอซิเมนคอร์สมาแล้วโอซิมใช้แล้วเป็นยังไงควรอัพสูตรเตี๋ยวแบบไหนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู แล้วก็มากับ stat สูตรโหดเหมือนเดิมครับกับโอซิเมนกาตาลาสลาย overall รวมดันได้ถึง ร้อยเจ็ด โอ้โหโคตรโหด แต่ก็จะมีเงื่อนไขที่โคตรโหดเหมือนกัน กับการที่ต้องทำ full team ตุรกีเพื่อให้เม็ด boost ทำงานคือนักเตะตัวจริงกับตัวสำรองรวมกันต้องมีนักเตะในลีกตุรกีอย่างน้อย ยี่สิบ ตัวโอซิเมนถึงจะดันได้ ร้อยเจ็ด ไม่งั้นสูงสุดก็จะได้แค่ ร้อยสาม ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างขัดใจสองร่างแล้วนะไอ้โขส่วนความรู้สึกหลังใช้ก็บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องสมดุล ไปกับบอลดีมีความเร็วแข็งโป๊กแข็งปังแล้วก็ลูกอากาศโคตรดี ข้อเสียจะใช้งานค่อนข้างยากคือต้องทำ full team ตุรกีอย่างว่า ถ้าใช้ร่วมกับทีมทั่วไปมันก็ overall ได้แค่ร้อยสามมันก็จะเหมือนกองหน้าดีๆที่ไม่สุดตัวนึงซึ่งบอกเลยว่าข้อนี้เป็นข้อเสียที่ใหญ่มากใช้งานยาก เพราะถ้าเราจะ full team ปกติทั่วไปโอซิเมนก็จะไม่สุดส่วนถ้าเราทำ full ตุรกีโอซิเมนจะสุดแต่ตำแหน่งอื่นแม่งก็เลือกใช้ยากอีก และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่โคตรสำคัญเลยโอซิเมนร่างเนี้ยมา skill พิเศษ bullet header แต่โอซิเมนเป็นตัวที่สูงแค่ ร้อยแปดสิบหก คือบางคนอาจจะบอกว่า ร้อยแปดสิบหก เนี่ยนะไม่ใหญ่สำหรับมือมันอาจจะใหญ่แต่ถ้าสำหรับกองหลังยุโรปทั่วไปแม่งตัวธรรมดาเลยทำให้จังหวะถ้าจะคิดจะเปิดโหม่งอาจจะต้องรอจังหวะเปิดแม่นๆนิดนึงแล้วหยอดลงหัวหรือว่าจังหวะที่แบบฉีกตัวประกบมาแล้วเพราะถ้าคิดจะให้ไปขึ้นแย่งกับกองหลัง size big big บอกเลยว่าไม่ได้เลยนะผมก็เลยจะอัพสูตรเตี๋ยวประมาณนี้ดันพวกความแข็งแกร่งกับค่า jumping ขึ้นมาหน่อยอย่างอื่นก็ถือว่าสมดุลพอสมควร ส่วน skill ที่ควรใส่ก็จะมีดังนี้ double touch sole control one touch pass two passing แล้วเม็ด boost เม็ดที่ สอง ผมก็จะใส่เป็น Striker Instinct ประมาณนี้สำหรับวิกเตอร์โอซิเมนถ้าเม็ด boost ไม่ได้ยากขนาดนี้นะจะให้เป็นลูกรักเลยแต่ตอนนี้เป็นลูกเลี้ยงไปก่อนละกันประมาณนี้ใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย